สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ถ้าเห็นข้าวโพดอีกถุง ถุงเล็กอ่ะ จ้ากับเมนูแรกเลยนะคะ วันนี้กับเมนูกั้งนะคะกั้งปูม้ากุ้งสดหมึกไข่ค่ะ นี่ไข่ทุกตัวนะคะกั้ง โอ้ไข่แดงมาก อันนี้สามารถทานง่ายนะคะเจ๊หนึ่งเลาะหลังให้แล้วหนูไปถึงก็ดึงออกได้เลย กินง่ายกว่าปูอีก เนื้อเหมือนปูค่ะลูกนี่ค่ะ แล้วก็มีกุ้งสด หมึกไข่ค่ะ
พริกปิวเลย
พริกป้อนเลย
ลมแรงมาก
นี่ค่ะกับเมนูนะคะ ปูม้ากั้งกุ้งสดนะคะ แล้วก็หมึกไข่จ้า
น้ำลายแตกเลย
<laughs> จ้าเรียบร้อยนะคะ กับเมนูปูม้ากั้งสดหมึกไข่ค่ะ นี่จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เจ๊เขาไม่ได้เอาแว่นมา
สายตายาวอ่ะ
เมนูต่อไปนะคะปูม้ากั้งสดนะคะหอยแครงแล้วก็หมึกไข่ เดี๋ยวนะปูม้ากั้งหอยแครงเยอะเหลือเกินหมึกไข่กุ้งสดแล้วก็ไข่แมงดาจ้ะโหอ่านไม่ทั่วถึงเลย ตามด้วยกุ้งสดค่ะ ต่อด้วยหอยแครงนะคะ
ต้องมานั่งใกล้ๆป้า
หอยแครง
ไม่รับอีกแล้วอ่ะ แล้วลมมันแรงเลยไม่ค่อยได้ยิน
ก็หมึกไข่ค่ะ ไข่แน่นมาก
เท่าไหร่วะ หนึ่งเอาตังค์ในเป่าเขียวใช่ไหม
ไข่แน่น ใช่ใช่
จะเต็มหม้อแล้วนะ
อีหนุน
จ้ะเป็นหม้อแล้วจ้ะ
ยังเค็มอยู่
ไม่ปลาร้านะคะหนึ่ง
ขอบคุณครับ
โอ้กระเด็นเต็มเลย
ยังไม่เห็นมาเลย
พริกปิว
เล่นอยู่หรือเปล่า เอาวางก่อนเดี๋ยวไม่มีคนกินเอาวาง
พริก <laughs> หนุนโดนเลย
เอ๊ะ
ขอโทษ
ไอ้หนุ่นโดนเลย
ตักอยู่พอดี มันเดินพอดีเลยน้องมันเดินไปพอดี
ปิวพอดีดิ
โหแน่นล้นหม้อเลย มีปูม้านะคะมีกั้งมีหอยแครงนะคะมีกุ้งสดมีหมึกไข่จ้า แต่เจ๊ก็ไปแวบๆ
นี่มารับของ นี่
จ้า แอดด้วยไข่แมงดาเพิ่มนะคะ
ของไปไหน
ต่อด้วยไข่แมงดานะคะนี่ฉ่ำๆเลย เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่ง
จ้ากับเมนูนี้นะคะ
ถ่ายรูปไหม
ปูม้ากั้งสดหอยแครงหมึกไข่กุ้งสดไข่แมงดาค่ะเหนื่อย <laughs>
ถ่ายรูปไหม เหนื่อย
กี่อย่างครับเนี่ยเจ๊หนึ่งถึงครึ่งร้านไหม
เยอะ 2 3 4 5 6เกือบครึ่งร้านค่ะนี่เลย เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปนะคะ มาจ้า นี่ ฉำๆเลย
เนี่ยถึงขอ่งหนูแล้ว คิวที่6
แล้วก็ต่อด้วยกั้งนะคะนี่
หนูเมื่อกี้เอาแบงค์พันใส่แล้วใช่ไหม
ใส่มาใบหนึ่งอีกใบยังไม่ได้ให้
ฮะ
ใบเมื่อกี้ยังไม่รู้เมนูต่อไปนะคะกับเมนูกั้งปูม้านะคะหอยแครงแซลมอน ไข่ปูแล้วก็ต่อด้วยไข่แมงดาจ้ะ นี่ไข่นะคะ
นี่เนี่ยถ่ายได้ ถ่ายได้ถ่ายได้เนี่ยอยู่ตรงนี้ ถ่ายตั้ง ถ่ายได้เลย
มึงก็ถ่ายดิแล้วก็แท็กเพื่อน
เออ นี่ถ่ายกับถ่ายตอนที่ไอ้นี่ก็ได้ยำเสร็จอ่ะ
สารแน่สั่งเยอะด้วย สั่งยาวเหยียดเลยขอโทษนะคะ
แล้วทำไมไม่ยกร้านไปเลย
ไม่หนูแพ้กุ้ง
อ๋อแพ้กุ้งก็ไม่เอากุ้งไง ก็ไป
ก็ไม่มีไข่ปลา
เกือบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อให้น้องนิดนึง
ขนตาจะปิ้น
ไม่เดี๋ยวเหลือไม่ใช่เดี๋ยวเหลือข้างเดียวนะอ้าว
แพ้กุ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะเปลี่ยนหม้อ
เปลี่ยนหม้อก่อน
มีหม้อที่ยังไม่ได้ยำให้เรา
โซมไป
เรียบร้อยอ่ะ
ไม่ไปเที่ยวกัน
ใครแพ้กุ้งก็บอกได้เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็หอยแครง ต่อด้วยหอยแครงนะคะ
แพ้อย่างเดียวกุ้ง
จริงๆพี่ใส่ทุกอย่างยกเว้นกุ้งอะค่ะ
อ่าใช่ที่จริงน่าจะสั่งแบบนั้นง่ายสุด
เพราะเราไม่เคยกิน
สั่งรวม ที่แนบกินอ่ะ นี่ยังดีนะได้มาเร็วคิวต้น
ใช่เพราะว่าเรารีบมาเพราะว่าเรารู้ว่าร้านนี้คนเยอะ
ๆเดี๋ยวอีกสักพักแล้วคิวเยอะ ตอนนี้ยังต้นๆคนเริ่ม นี่ไงเขาบอกให้ไปถ่ายตรงนู้น
เออเจ๊ก็ว่าชื่อเล่นเจ๊ก็เลยเอ๊ะสงสัย
หนึ่งเอาไปที่นี่
เออ
น่ารักว่าชื่ออะ
เออแบล
9 9 โลเจ๊หนึ่งเนาะ
ใช่แล้วของเรา
ยังไม่หมดเลยเจ๊หนึ่ง
มีไข่ด้วย
เยอะมากเลยอ่ะ ดูดิ
เพิ่งไอ้จานแบบ
เสร็จแล้วแพ็คกุ้ง
เยิ้มเยิ้มเยิ้มเลย
นะคะ
เนี่ย
สั่งได้ไหมครับ
ขาดหมึกไข่นะจะบอกให้
ใส่เลยค่ะ
โอ้ยจัดให้ค่ะ
แต่ว่าสั่งเหมือนโตเลยดูดิดูว่าสั่ง
ได้จ้ะ เจ๊ไม่ได้
ขาดอะไรใส่เลยค่ะ
เจ๊ไม่ได้ยุนะ
อย่าใส่กุ้งอย่างเดียว
ยกเว้นกุ้งนะคะแค่กุ้งอย่างเดียวค่ะ
โอเค
อุ้ย
ขาดหมึกไข่เนี่ย มาต้องอันนี้แหละค่ะ signature ของร้าน
โอ้โห
ไม่มีไข่ปลาเราก็กินหมึกไปก่อน
แล้วแต่ลูกค้าสั่งเลยครับ อ๋อคิวเท่าไหร่ใช่ไหมคิวที่หกครับ
ตอนนี้ทำคิวที่6อยู่จ้าหมึกไข่
แล้วใส่ไข่แมงดาด้วย
จริงเหรอ
เอาจานแบ่งเอาจานแบ่ง
ใส่เหรอเนี่ย
ใส่ไข่แมงดากับไข่ปูด้วย
หนู เอาจานแบ่งไปไหม
จ้ะ มีค่ะ <laughs>
ได้
แม่ค้าได้ตังค่ะ
มีค่ะ
นี่แม่ค้าบอก
มีค่ะ มีเขาน้องเขาเขียนไว้นี่ไงไข่แมงดา
โอ้โห สั่งไปสั่งมา
สั่งไปเวลายกร้านแล้วจ้ะ
จะเต็มกล่องแล้ว
จะเต็มกล่องแล้วจ้ะ
โอ้โหดูดิ
สั่งตามใจตัวเองจ้ะ
รับใช้ปากนิดนึงนะ
ใช่จ้ะ นี่ต่อด้วยแซลมอนค่ะ
โบ๊ะเข้าไปเป็นกันต่อเลยนะแซลมอนนะเจ๊หนึ่งนะ
เรียบร้อยค่ะกับเมนูนะคะ ปูม้ากั้งสดหอยแครงแซลมอนนะคะไข่ปูไข่แมงดาหมึกไข่ไข่แดงเค็มค่ะ
โอ้ ก็คือเกือบยกร้านแล้วจะได้
ใช่ค่ะหลายอย่างก็เนี่ย7-8 อย่างแล้วเกือบยกร้านน้องบอกแพ้กุ้ง
คือ แต่กุ้งก็เลยจัด
จ้า
ยกเว้นกุ้งอย่างเดียวเลย
<laughs> จ้า
เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่ง
จ้า
ขนลุกเลยอ่ะ
ขนลุกสั่งซะขนลุกเลยอ่ะ
เอาไม่ใส่กับ
มีแค่เมนูเดียว จ้าเมนู
มีอย่างอื่นสุกเลยไหม
จ้าเมนูต่อไปค่ะเมนูหมึกไข่แซลมอนไข่แมงดาจ้า
ปูสุก ปูสุกไม่มีค่ะ
แต่ลูกค้ามารับได้เลยนะ
ใช่มีแต่ปูสดแล้วถ้ามีก็จะเป็นกุ้งสุก ค่ะค่ะ แต่โทรหาแม่แป๊บนึงก่อน
ได้จ้ะ
นาจายังไม่มา
จันทร์อังคารจันทร์อังคารเจไม่ได้ขายขายพุธถึงอาทิตย์จ้ะ ได้จ้ะ อ่า
มาเว้ยอาร์ตมาเว้ย เนี่ยเพิ่งมาอาร์ต
ต่อด้วยแซลมอน
ตอนนาจาเดี๋ยวต้องไปดูในโรงเรียน มายังไม่มาเลย
ซ้อมทำอะไรอยู่เปล่า
ไม่รู้เอาไว้แล้วนัดแบบนี้เนี่ย ล้ม
ไปเดินกับเพื่อนเปล่า
ถ้าเดินก็ต้องเอากระเป๋ามาไว้ที่นี่
เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ม่อนไข่แมงดาจ้า เมนูต่อไปนะคะ โทรมาแล้วเจ๊
ดีค่ะกินข้าวเสร็จ
เปล่ามันกินมาให้มันช่วยติดสติกเกอร์เดี๋ยวก็ให้มันไปรับหน้าร้าน คนยังไม่มี แต่เมนูต่อไปนะคะกับเมนูหมึกไข่กุ้งสุกค่ะ ยืนตรงนี้หลบเดี๋ยวพริกเข้าตา พริกเรามันเบาแล้วก็ปลิวง่ายและลมแรงมากด้วยค่ะช่วงนี้เป็นหน้าลม
เดี๋ยวเพิ่งกัน
นี่เลย
ดีไง ป่านนี้ก็ไป เออป้าก็ไม่มี
ใช่ไข่ปลาไม่เข้าเข้าคืนนี้ก็ไม่รู้เข้าหรือเปล่า
นี่ 450ใช่ไหม
บอกว่าเข้าคืนนี้ อันนั้น450แล้วก็อันนี้250แพงขึ้นจากกับเมนูนะคะเรียบร้อยค่ะเมนูหมึกไข่กุ้งสุกค่ะ เมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปค่ะกับเมนูกั้งสดหอยแครงกุ้งสดจ้า นี่เลยกั้งไข่ฉ่ำๆนะคะ นี่เราก็เลาะให้ลูกค้าทานง่ายมันก็จะร่อนร่อนร่อนทำให้ทานง่ายขึ้น
ตั้งอะ ไข่ทุกตัว
ปลาร้านัว
ลมหน้าลม บางที3 เดือนอ่ะ บางทีก็หายไปแล้วกลับมาใหม่
เขารู้อะ สาบ
ปิดรู ไม่มีไม่รั่ว
ของลูกค้าคนโน้น ขึ้นมาด้านบนด้านหลังเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูกั้งกุ้งหอยแครงค่ะ เมนูต่อไปนะคะ เมนูต่อไปนะคะกับเมนูหมึกไข่ไข่ปูกุ้งสดค่ะ ปลาร้าโพดม่วง เรียบร้อยค่ะกับเมนูนะคะหมึกไข่ไข่ปูกุ้งสดค่ะ เมนูต่อไปนะคะ เท่ากันเลยเมนูนี้ก็4-5เหมือนกัน เมนูต่อไปค่ะกับเมนูไข่ปูหมึกไข่นะคะแล้วก็กุ้งสุกจ้าปลาร้าจ้า โคตรไหล เรียบร้อยค่ะ ต่อด้วยไข่ปู เรียบร้อยค่ะกับเมนูนะคะหมึกไข่กุ้งสุกไข่ปูจ้า ต่อไปนะคะกับเมนูหมึกไข่ค่ะหมูแซลมอนจ้ะ มะม่วงอันนี้ไม่ปลาร้า
ทำไมพี่ไม่เคยเดินหนูไม่เคยเดินไปมุมนี้เลยนะ สวัสดีค่ะแม่ เจอไปแล้วไป กินที่โรงแรม ว่านั้นเลือก เอาก็
ต่อด้วยแซลมอนนะคะ
ก็จะว่างวันนั้นจะว่าง
ตอนใหญ่ๆเลยค่ะนี่ตัวแซลมอนนะคะฉ่ำมาก จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ม่อนนะคะมะม่วงจ้า จ้ะ อันนี้400
นี่เจ๊หนึ่งหาอะไรอ่ะ
หาหมึกใหญ่
ลูกค้าใช้ชอบของใหญ่ๆใช่ไหม ดูดิ
อ๋ออยู่ข้างล่างนี่ไง2 ตัวตัวละ 300
เราแอบไว้ไงเราแอบไว้ นี่ครับ
ใส่ปลาร้าหมดทุกเมนูเลยนะครับ
จ้ะ
วางก่อน
เอาไว้ให้คนอื่นมั้งก็ได้นะปลาร้าน่ะ
หมดถัง
<laughs> หมดถัง
โอเค จัดไป
ไม่ใหญ่เดี๋ยวกลับไม่ได้ งอน <laughs> ไม่ได้ปลาหมึกตัวใหญ่ ซ่อนของไว้ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวโดนขโมย
ลูกค้า request ว่า เอาใหญ่ๆนะครับ
งั้นก็ทำเมนูนี้ซะเลยเมนูหมึกใหญ่ซะก่อน
อ่า
แล้วเบิ้ลทุกอย่างเลยป่ะเจ๊หนึ่ง
ใช่ แล้วก็แซลมอนต่างหากแซลมอนอีกเมนูนึงอันนี้ก่อนเมนูนึง เมนูนี้ก่อน โอ้แต่ไข่จุกจริงนะคะ
เมื่อวานไอซี่ก็จัดชุดใหญ่นะ
ใช่ค่ะเมื่อวานไอตี้กินยั่วมา
อ๋อไอซี่
จ้ะ นางก็จัดยกร้านเลย อันนี้หมึกไข่ไข่ปูไข่แมงดาแต่หมึกไข่ขอ2ตัวใหญ่ๆจ้า
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายนะ
ทาน3รสนะคะเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ
ครับ
ไข่ปลาต้อง มันมาคืนนี้หรือเปล่ามันหลอกเจตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไข่ปลาเนี่ย หลอกเป็นผีเลย ไม่มาสักที หลอกแล้วหลอกเล่า
กล่องที่ใหญ่มากนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ มันใหญ่ที่ปลาหมึกนี่แหละเดี๋ยวให้เล็กๆก็ตักลำบาก แย่งกันไม่ได้ <laughs> จริงไม่ได้มีอะไรนะผักครึ่งกระปุกแล้ว เครื่องเคียง
บักเอาไว้
เต็มที่ปลาหมึกนี่เลย
โอ้ย โอ้
เอาช็อตเดียวใช่ไหมอย่างละช็อตนะ
เรื่อง
อย่างละช็อตครับ
เอาเรื่อง ไม่ธรรมดานะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ
โอ้โหหนึ่งกระบวยนะครับ นี่ เอาหลายช็อตหน่อยเจ๊หนึ่งอ่ะพอหลายช็อตหน่อย
ได้ยังลูก
นิดนึง
แอบอย่าถ่ายแบบแอบเดี๋ยวเจ๊ไม่สวย
<laughs> โอ้มีไดไอซ์มาด้วยอ่ะดูดิ
เออบรรยากาศ
เออเมาแล้วเนี่ยไดไอซ์เนี่ย <laughs> จ้ะ จ้ะกับเมนูนะคะหมึกไข่พิเศษนะคะแล้วก็ต่อด้วยไข่ปูแล้วก็ไข่แมงดาจ้า
ยังไม่หมดใช่ไหมยังมีอีกใช่ไหม
อีกเมนูหนึ่งเขาจะเบิ้ลแซลมอนจ้าอันนี้เรียบร้อยจ้ะ
เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูพิเศษเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้าม่อนพิเศษนะคะสี่เบิ้ล4ชิ้นแล้วก็ไข่ปูไข่แมงดาค่ะไข่เยี่ยวม้าจ้า
4 ชิ้นนะ โอ้โห โคตรแซลมอนเลยว่าง่ายๆนะเจ๊หนึ่ง นานๆจะมีคนสั่งสักทีนะครับ คือ double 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 เลย
ก่อนอื่นเราใส่ไข่เยี่ยวม้าก่อนเลยก่อนราดน้ำยำนะคะเพื่อความนัวของไข่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ชอบไหมคะไข่ดำๆ <laughs> เมาควันไก่ไงเลยตอบไม่ทันเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาแซลมอนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
แซลมอน4ชิ้นถือว่าไม่ธรรมดานะครับเมนูนี้ ถือว่าเป็นเมนูใหญ่อีกเมนูหนึ่งนะครับ วัตถุดิบทั้งร้านเนี่ยสามารถ mix รวมกันได้หมดเลยนะครับคุณลูกค้าก็สามารถรังสรรค์ได้เองเลยนะครับว่า จะเอาเมนูอะไรนะครับไม่จำเป็นต้องสั่งตามเขานะครับ อย่างพี่ท่านนี้เขาก็ mix เมนูเองเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าทำการบ้านมาแล้วนะเจ๊หนึ่งนะ
คิดมาตลอดทาง <laughs> เอ๊ะจะกินอะไรดีนะ
ใกล้ๆกินอะไร
เมื่อวานก็ ทำเมนูให้เราใหม่นะลูกค้า
เออ
ของแท้ต้องหั่นเป็นตอนๆอย่างเงี้ยเจ๊หนึ่งนะ
ได้จ้ะ ตัวปลอมสับไม่ได้นะต้องหั่น
ต้องหั่นใช่ไหม โบ๊ะเข้าไป
ยังไม่จบ
ไม่จบ โอ้โหอลังมากเลยเมนูนี้เจ๊หนึ่งเลย เนี่ย
จ้ะไม่เห็นไข่แมงดากับไข่ปูแล้วนะจ๊ะเป็นแซลมอนที่
โอ้ โห
เดี๋ยวผมถ่ายคู่กับเจ๊หน่อยนะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
โอเค
นี่นะครับ
แป๊บนึงนะ พี่
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวให้พี่โทรมาถ่ายครับ
ครับ ครับ นี่นะครับเรียบร้อยจ้ะ
จ้า
อ๋อเอาโทรศัพท์โทร
ครับ
เดี๋ยวมาถ่ายคู่กับเจ๊หน่อย
เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
วันนี้มันมีหมึกไซส์ใหญ่นะจ๊ะไซส์โลหน้าโลมันร้อยไซส์เล็กมันไม่มีเลย
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ
กับเมนูนะคะกุ้งสดไข่แมงดาแซลมอนหมึกไข่ ไข่ปูนะคะ20 นาทีป่ะ ประมาณนั้นนะ ไข่แมงดาแซลมอน ปลาร้าไหมคะ
เข้าแล้วจ้ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ข้าวโพดไหลบัว สามไข่ แซลมอนกุ้งสด หนึ่งชิ้นค่ะ
ผิดหรือเปล่าหมดใจ200จ้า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 
เพิ่มเป็นสามค่ะ
บวก120 200 320 บวกให้เอา
วันนี้ก็มีมือสี่อยู่นี้ 3 ชิ้นนะเจ๊หนึ่ง
จ้ะ
320ลบที่คิดไป
ไม่พอใช่ไหม
ลูกค้าเจ๊หนึ่งแต่ละคนนี่โหดนะ
200นะ
กลัวไม่จุใจ
แต่หน้าพี่ลืมจริงๆนะ
เราปิดกับเมนูอลังอีกแล้วนะครับ ฝากติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ
เออเพราะพี่อยู่แม่
แล้วก็ TikTok นะครับเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเช่นกันนะครับ
พี่ก็ลืม
ยืนเชียร์เหรอ ยืนเชียร์เหรอวันนี้ <laughs> สั่งยังอ่ะ จดได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ส่วนมากลูกค้าเจ๊หนึ่งก็ มาแต่ละคนนี้โหดๆแต่ถ้านะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ ดู จากไม่ค่อยใหญ่กลายเป็นใหญ่ไปแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ อยู่ที่ไหนคะ สุโขทัยโอเค แสดงว่าดูรีวิวตลอดทางเลยใช่ไหม ไม่ต้องง่วงเลยนะ ดูมาตลอดทาง น้ำลายไหลมาตลอดเลย แวะก็ไม่ได้เดี๋ยวอิ่มก่อน <laughs>
ไปไหนส่งปั้นเหรอ อ๋อ
เรียบร้อยค่ะ กับเมนูนะคะ ไข่ปูหมึกไข่ไข่แมงดานะคะ กุ้งสดเบิ้ลแซลมอน3พิเศษค่ะ
เราถ่ายไหม
จ้ะถ่ายไหมถ่ายรูปไหมคะ
มาแล้วต้องถ่ายมาไกลๆโอเคนะครับสำหรับวันนี้
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามเจ๊หนึ่งด้วยนะครับ
ขอปากกาหน่อยคิดตังค์ก่อน 600 600 700 900 700 800 9